นี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาพูดคุยกับเราก็ส่ง
ครับ
SMS มาได้ทาง 415 5555 เรามีเครื่องสำอางจาก MTI มอบให้ 2 รางวัลนะคะ รวมไปถึงถ้าใครเข้าไปคลิกไลค์ของเรานะคะใน Facebook เวทีข่าวของเราก็มีอีก 3 รางวัล
นี่นะฮะ นี่นะครับเวทีข่าว
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แจกทองด้วยค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะก็แจกทองคำหนัก
ครับ
1 สลึงสำหรับผู้โชคดีที่ส่ง SMS มามากที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้นะฮะเรียนท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
มาแจกทุกสิ้นเดือน แล้วก็ยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บัตรเติมเงินก็แจกเหมือนกันมูลค่า
ครับ
500 บาทอีก 10 รางวัลสำหรับคนที่ส่ง
ครับ
SMS มาทาง 415 555 ตอนนี้โยนกลับไปที่อาจารย์ค่ะดิฉันหมดไฟพูดแล้วอ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ นะฮะเป็นยังไงทำไงเป็นไงมาไงฮะเป็นดารานะฮะถึง
เป็นยังไงคะ
ค่ะ
มาทำลูกชิ้นปลาระเบิด
ก็อยากจะบอก
เห็นระเบิดกลางเมืองเยอะแล้วเอามาปาเล่นหรือไงฮะ
<laughs> ก็คือเริ่มแรกก็คือ
ครับ
ด้วยตัวเองเนี่ยชอบทานของอะไรที่แบบจุกจิกจุกจิกของทอดอะไรอย่างเงี้ยลูก
ครับ เฮ้ยก็อ้วนดิ
ไม่
ชิ้นทอด
ทำไมคุณไม่อ้วนน่ะ
อ้วนเลยอ่ะ
คุณไม่อ้วน
ก็อ้วนอยู่เหมือนกันซ่อนรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คุณก็แมวอยู่เปล่า
<laughs> แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินเนาะแล้วก็แบบน่าจะเอามาทำเป็นธุรกิจ
อืมอืม
เพราะมันเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันหนึ่งโอไปอะไรายการอะไรเงี้ยโอก็หิ้วลูกชิ้นปลาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนฮะไปของใครมาฮะ
ไปกับพี่แซมอะค่ะพี่แซมเขาก็ดูแลนักแสดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเรา
ครับ ครับอืมอืม
อืม
ร่วมงานกันบ่อยแล้วก็
ครับ
พี่แซมก็เลยออกไอเดียว่าเออแล้วเราทำไมไม่ทำเป็นแบรนด์ของเราเองล่ะอะไรก็หนูไม่รู้จักโรงงานนะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้จะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่แซมเขาก็เลยบอกว่าพี่ดิวให้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวพี่หาให้เพราะว่าเขารู้จักกับโรงงานมันด้วยความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ไปที่โรงงานพาไปคุยกับที่โรงงานเลยถ้าเราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ฮะ ครับ ฮะ อื ม ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนพี่เขาก็เลยพาไปคุยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ทำไมคุณถึงแนะนำให้คุณโอหิ้วลูกชิ้นมาถ้าคุณโอหิ้วอย่างอื่นมาคุณจะแนะนำอะไรไหมหรือว่ามันมีโอกาสหรือว่าเห็นเขาหิ้วมาเลยแนะธุรกิจเขา
<laughs> ไม่ครับพอ ในความเป็นจริงเราทำงานวงการเนี้ยเรารู้จักคนเยอะแต่ใน
ครับ
ค่ะ
เมื่อเรามาคุยกันมันมีแนวทางที่มันตรงกัน
ฮะ
ก็เลยอ่ะ
ด้วยความบังเอิญ
ถ้า ใช่ด้วยความบังเอิญ
อะไรทำให้ธุรกิจขายลูกชิ้นปลาระเบิดซึ่งมีเยอะแยะมากเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
จึงน่าสนใจ
อืม
น่าสนใจคือมันเป็นของกินเล่น
ครับ
ใช่
แล้วก็
ซึ่งในเมืองไทยมีของกินเล่นเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ลูกชิ้นนี่มันมีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าเราแล้ว
ใช่ค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์ฮะ
คือ ใช่ใครก็กินลูกชิ้น
<laughs>
นานไปค่ะนานไป
ครับ
ไม่ว่าที่ไหนเราไปเดินตลาดที่ไหนหรือเราไปเดินห้างไหนหรือไปตามงานวัด
ครับ ฮะ
ยังไงก็ต้องมีลูกชิ้นเข้าไป
ฮะ
อืมก็
ทำไมไม่ทำเป็นลูก
แต่ลูกชิ้นมันก็จะมีหลาก
จริง
ชิ้นอย่างอื่นล่ะผมเห็นที่ปากซอยอารีนะฮะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะฮะ
หลายอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทอดนะฮะแล้วเป็นอย่างดีเลยอ่ะ
อืม
มัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าของเขาไม่มีอะไรใหม่เหรอคะ
<laughs> เอาพูดตรงๆนะ
ไม่
มี
ไม่เราเอาตัวเราเป็นหลักก่อนนี้คะ
มัน
อ่า
เรา
ฮะฮะ
ใช่
ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเราจะเอาแบบนี้แหละ
ฮะ อืมอืม
อืม
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
เปิดมานานหรือยังคะ
ม
เปิดมาสักพักเดียวเองครับ
ค่ะ
พักหนึ่งกี่เดือนแล้วฮะ
เริ่มมาประมาณ 5 เดือนนะ
ประมาณกี่เดือนคะ
5 เดือน
คะแล้วก็มิถุนาเนี่ยเริ่มมีเคาน์เตอร์เริ่มทำหน้าร้านของเราอะค่ะ
อ
อยู่ที่ไหนบ้างคะ
ื ม
สาขาก็มีอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วก็ที่กรุงเทพก็มีตลาดหทัยมิตรค่ะ
หทัยมิตรอยู่ไหนอะ
คือ
เส้นหทัยราษฎร์ครับ
ฮะ
แถวซาฟารีอะค่ะ
ไม่มาเปิด
ตลาดเปิดใหม่
ตลาดใหม่ค่ะ
เลยฮะไม่มาเปิดแบบ
ใกล้บ้านนะครับ
ใกล้ๆบ้างไงใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ใช่
ใกล้บ้านคุณ
ใกล้บ้านใกล้บ้านหนูด้วยใกล้บ้านพี่เขาด้วย
ดูแลง่าย
อ๋อ เอ๊ะมันทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งนะฮะ คือใช่ไหมฮะ
<laughs>
คืออันดับแรกเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ใช่เราชอบกินนะฮะ
ไม่ใช่
แล้วเราก็คิดว่าไอ้ที่เรากินเนี่ยเราคนอื่นก็ต้องกินด้วย
อ่ะอันนั้นเราเข้าใจแต่คือ
สองเปิดก็เอาใกล้บ้านนะฮะ
เราทำงาน
เปิดหน้าบ้านเปล่าถามจริง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ฮะ
ใกล้ๆกันครับ
ฮะ
ไม่ไกลมาก
แล้วก็พูดตรงๆลูกชิ้นปลาระเบิดมันมีมันต้องเป็นหลายปีแล้ว
อ่ะ
มันมี
นะ
อ่า
แต่เราอยากจะพัฒนาให้ ลูกค้าได้คุณภาพมากกว่า
ลูกชิ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ปลาระเบิดของคุณเจ๋งตรงไหน
ตรงไหนเออ
มีอะไรใหม่
เจ๋งตรงที่มันมีสมุนไพรแล้วก็มีคุณภาพของเนื้อปลาแน่นกว่า
คุณภาพ 80%ค่ะ
สมุนไพรคืออะไรฮะ
ใช่ มีพวกพริกไทยแล้วก็พวกสมุนไพรต่าง
พริกไทย
คือพริกไทยเนี่ยคนอื่นก็ใส่ได้นะ
แล้วตัวลูกชิ้นเนี่ยก็คือเวลาทอดจะใหญ่มากๆค่ะ
ฮะ ก็คนอื่นไม่มีใครเล็กเลยนะฮะลูกชิ้นปลาระเบิดนะ
ๆแต่เราไม่เหี่ยวนะครับ
ฮะ ฮะ
อืม
ของเรา
ไม่เหี่ยวค่ะเวลา
คุณ
ไม่เหี่ยว
ทอดแล้วจะไม่เหี่ยวลองชิมดูค่ะ
ใส่อะไรไปถึงไม่เหี่ยวครับ
ใส่น้ำมันครับใส่หม้อ
อ๋อใช่
มันมีกรรมวิธีทอดอะค่ะกรรมวิธีทอดก็คือ
เออ มาอมน้ำมันดิ
ไม่อมครับ
ฮะ
ครั้งแรกที่ลงเนี่ยคือเราจะใช้ไฟแรงก่อน
ครับ
ใช้ไฟแรงปุ๊บ
เพราะไฟไม่แรงนี่ทอดไม่ได้นะฮะ
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นคือการที่เราใช้ไฟแรงเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทอดลงไปเนี่ยมันจะไม่อมน้ำมันแล้วพอแบบทอดลงไปสักพักหนึ่งเราค่อยหลี
ใช่ป่ะ ฮะ ฮะ นะ
มันก็จะพองตัวแล้วมันก็จะแตกถ้าอันไหนไม่แตกน่ะคือจะไม่กรอบละ
ฮะ อืม อืม
โอ้โห
อืม
คุณโอแบบรู้ดีมากเลยนะคุณโอ
เออ
คนนี้เขาทอดเก่งค่ะคนนี้เขาทอด
อยู่ร้านทอดเองอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม คนนี้เป็นคนทอดแล้วอยู่ร้านคุณทำอะไรคะ
ตอนนี้คุณไม่ดูแลดาราแล้วเหรอคุณดูแลดาราป่ะตอนนี้
ดูครับ
แล้วเอาเวลาไหนไปทอดอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่างก็
อ๋อ
มีพนักงาน
จะแวะเข้าไป
ตอนนี้ว่างบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับ
อ๋อแสดงว่าดาราคึกคักนะฮะ
ไม่แล้วคุณโออยู่ร้านเองดูแลร้านเองไหมคะ
ก็มีแวะเวียนเข้าไปบ้างเราต้องก็ไปดูค่ะเวลาเราว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแวะเวียนไปบ่อยแสดงว่างานไม่มีนะ
แต่เราก็ต้องหาพนักงานที่ไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ฮะ
ค่ะ
การที่เราหาพนักงานเราก็ต้อง training พนักงานก่อนสอนทุกอย่างก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะปล่อยเขาทำ
เห็นบอกว่า ถามเพิ่มเติมนิดนึง
ถามจริงอร่อยไหม
ได้เท่าไหร่
ก็ต้องลองชิมดู
เดี๋ยวกินตอนจบอ่ะลองกินหน่อยครับ
อาจารย์ อ่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะ
ฮะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เดือนหนึ่ง ก็ประมาณ30,000ค่ะอย่างต่ำ
30,000ครับ
ตกไปวันละพันนะคะอย่างต่ำนะคะ
ของคุณเองคุณหนูเอง
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
โอ
วันละพันเยอะไหม
้ เยอะ
ก็ถือว่าเยอะนะถ้าสำหรับคนทั่วไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณไปเดินบ่งเดินแบบอะไรทีหนึ่งคุณได้หลายหมื่นแล้วนะ
ไม่คือมันเป็นอาชีพที่
อืม
เข้าใจไหมคือแบบอันนี้คือเป็นสาขา
อืมอืม
สาขาที่สองสาขาแล้วเราอ่ะจะขยายสาขาให้มันมากกว่านี้อีกเราไม่ได้อยู่ที่นี้
ครับ ครับ อืมมีกลยุท ธ์การเติบโตอะไรบ้าง
กลยุทธ์การเติบโตคือเราจะควบคุมคุณภาพก่อนเราจะไม่ใช่แบบโอเค
ครับ หมายถึงว่าคุณภาพตอนนี้ยังไม่ดีเลยถึงจะควบคุมมันนะฮะ
ไม่ใช่คุณภาพอ่ะเราแน่ใจว่ามันดีแล้ว
ฮะ ครับ
การแน่ใจว่ามันดีแล้วเราถึงปล่อยไปที่สาขาอื่นๆไงคะไม่ใช่ว่าโอเคฉันทำสาขานี้อุ๊ยทำเลที่นี่ดีมากเลย
ตอน ถามคุณโอมีวิธีควบคุมคุณภาพยังไงครับหนึ่งคัดปลาคุณตอนพูดแบบดูปลาเลยป่ะ
อ่ะ ปลา ปลานี้
ไม่เราไม่ต้องครับเราไม่ต้อง
ฮะ
ถึงขนาดไปต้องคัด
ต้องเลี้ยงปลาเองเลยไหมฮะ
ไม่จำเป็นครับ
ครับ
เราก็
คุณเอาปลาจากไหนมาฮะ
เลือก เลือกโรงงานที่มันได้คุณภาพแล้วเราเขาทำมาให้เราแล้วเราก็ไปเทสดู
ครับ คุณไปเอาปลาเอาเงี้ยคือธุรกิจเนี้ยวัสดุมีความสำคัญ
อืม
ใช่ครับ
วัสดุของคุณแตกต่างตรงไหน
ใช่ค่ะ เนื้อปลา
มันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ
อืม
แต่ มันแตกต่างในการใส่ใจมันมากกว่า
อืม
ใส่ใจในการขาย
แต่ว่าขออนุญาตนะคะ แต่ว่าสองคนนี้เขาบอกว่าเขาจะมาปรึกษาอาจารย์ในเรื่องของแฟรนไชส์เพราะมี
ครับ
ใช่
แผนที่จะทำแฟรนไชส์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ช่วงหน้าดีกว่า
ต้องเป็นช่วงหน้า
เพราะว่าช่วงนี้เรามีกิจกรรมดีๆจากกรมส่งเสริมการส่งออกค่ะ
ครับ